พระอาทิตย์ขึ้นทุกคน ลายสีสวยมาก 6 โมงกว่าๆ มีหมอกด้วยทุกคน ฝนตกหนักไป2 วัน มีหมอกหน่อยๆ ตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมากเลยทุกคน อากาศก็บริสุทธิ์ สูดหายใจเข้าลึกๆ ได้เต็มที่มาก โอ้ ขึ้นมาเต็มดวงแล้วทุกคน โอเค เอาบรรยากาศยามเช้าของที่บ้านมาให้ทุกคนได้เสพกัน เผื่อใครทำงานอยู่ในเมืองแล้วหาบรรยากาศแบบนี้ดูได้ยาก ก็ดูผ่าน YouTube ดูผ่านอะไรไปก่อน แล้วมีโอกาสกลับบ้าน ก็กลับบ้านกันนะทุกคน หรือถ้าใครมีบ้านอยู่ในกรุงเทพในเมืองก็ ถ้ามีโอกาสก็มาท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติแบบนี้บ้างทุกคน แล้วจะรู้สึกดี เพราะว่าธรรมชาติอ่ะ มันจะช่วยเยียวยาเรา โอเค บ๊ายบาย ฝากไว้ให้คิดครับทุกคน